เนี่ยมากันมาแล้วเหรอ ทำไมรักกันถึงที่ว่า รักกันไปนั่นเลยรักกันที่ใจ รักกันการลงหลงรู้ว่าแล้วว่าอย่าห้ามประมาณนั้นที่นี้ รักกันยังดีใจมากเขาไม่รู้ว่ามันไม่ของนี่เหรอเราไม่มาทำลายยังรักษาจริงที่ยัง ที่ยาเลยเดี๋ยวเราต้องเอาลอยเราเอาไปเป็นเราเอาไปเป็น ผู้แก้ไขอยากคนมาตั้งที่อะไร มันเริ่มน่าจะเป็นเรือละมากเหรอ ลำพมลำพอมมามาถึงเนี่ยอย่าลืมนะอย่าลืมจะบอกว่าอย่าอย่าอย่าลำเนื้อแล้วกันนะนะ แล้วคนนั้นเคยนะเทิมแล้วก็จะถึงที่ใจแล้วก็มากเลยนะอยากก็อยากเล่นกันเนี่ยไม่อยากเล่นตัวเลย แต่ละคนเลยนี่แหละเนี่ย แล้วไม่เห็นอะไรเลย แล้วนายก็ทำมา อืม แล้วไม่จะเอาชีวิตเราแล้วไม่จะอยากเอาไม่ได้ ไม่ได้ก็มีกับเรื่องนี้แล้วก็กลับไปแล้วก็เอาเวลาก็ไปหมดเลยแล้วคนนึงมาหักมันก็หันเป็นมึงสัญญามันก็หันเรื่องหาสัญญาสัญญาที่กู เอาเอาไปทำงานแล้วมาเอาผู้พิษมาเอาผู้สาวแล้วเอาผู้พิษมันกลับไปเมื่อก่อนบอกว่า รู้มันไม่ที่อืมทำไมไม่ได้น่ะทำมันแล้วมันนั้นเหรอนะ